ถ่ายวิดีโอจากหน้าต่างนะคะ ไม่ได้ลงไป นี่เที่ยงคืนกว่าแล้วนะคะ ยิ่งดึกก็ยิ่งสวยค่ะ ยิ่งตกเยอะเลย
夜中にうるさい。
อีเนาะ <laughs> อู้สวยสวยค่ะ สวยสวยมาก อืม ยิ่งดึกยิ่งสวยยิ่งตกเยอะนะคะ นี่ ญี่ปุ่นค่ะ ญี่ปุ่น ตอนเช้ามาขอให้เหลือเยอะๆนะคะ ตอนเช้าๆเดี๋ยวหนูจะรีบตื่นแล้วออกมาถ่ายอีกทีหนึ่ง นี่ค่ะ หน้าต่างบ้านเรา อืม ท่วมเลยค่ะเนี่ย มองไม่เห็นไอ้นั่นเลยนะคะ เนี่ย ที่รอยที่หนูเดินนะคะ เมื่อกี้ ตอนนี้เที่ยงคืนกว่านะคะ จะขึ้นบ้านแล้ว <laughs> ไม่ยอมหลับยอมนอน กล้องเขาดีจริงๆนะเนี่ย ตอนนี้ขึ้นมาชั้นสองของบ้านแล้วนะคะ ระเบียงของบ้านแล้ว ดูดู นี่ โหแบบ เป็นแบบเกือบสิบเซนได้มั้งคะเนี่ย เฮ้ย จะจับให้ดูนะคะ ว้าว นี่ หนาว <laughs> หนาว ตกอยู่นะคะเนี่ย ชั้นสองของบ้านด้านบนนะคะ เที่ยงคืนกว่าๆขึ้นมาแล้ว นี่ สวยงามค่ะ หลังคาบ้านก็สวยงาม เฮ้ย หนาว หนาวค่ะ หนาว นี่ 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 โอ้ ถ้าเป็นตอนเช้านะคะ ถ้ามันยังเยอะๆอยู่ จะไปปั้น ปั้นรูป <laughs> การ์ตูนรูป รูป ให้ดูเลยนะคะเนี่ย เนี่ย สวยงามค่ะ ชอบจริงๆเลย ชอบแต่ก็หนาวนะคะ <laughs> หนาว ขึ้นมาแล้ว เสียงดังไม่ได้ค่ะ กลัวเขาว่าเอา ยามวิกาลนะ ไปแล้วค่ะ ไปเจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะ พรุ่งนี้เช้าเจอกันใหม่ค่ะ